ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Cherry Inter ค่ะ วันนี้รี่จะมาสอนวิธีการโหลดโปรแกรม Zoom Cloud Meeting นะคะสำหรับ Android ก็เข้าไปที่ Play Store ตรงนี้นะคะ ไปพิมพ์คำว่า Zoom มันขึ้นมาแล้ว นี่พิมพ์ไว้แล้วมันก็เลยขึ้นนะคะ Zoom Cloud Meeting แบบนี้นะคะ มันก็จะขึ้นไอคอนตัวสีฟ้าๆนี่มา เราก็กดดาวน์โหลดนะคะ พอเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นตัวที่เราโหลดขึ้นมา เห็นไหมคะ Zoom กดเข้าไปเลย กดตรงนี้ กดลิงก์กับ Facebook นะคะ กดบรรทัดแรก ตรงนี้ Meeting ID นะคะ เราก็ใส่ 601585111 นะคะ ส่วนบรรทัดล่างเนี่ย เราก็พิมพ์ชื่อของเรานะคะ อันนี้จะแก้ไขยังไงก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะคะ เอาชื่อ Think Big เนาะ เราเป็น Think Big เราก็ใส่ Think Big ตามด้วยชื่อ ตามด้วยประเทศหรือว่าจังหวัดที่เราอยู่นะคะ เป็นตัวย่อตัวใหญ่นะคะ เสร็จแล้วก็กดตัวสีฟ้าๆตัวนี้นะคะ ก็จะเข้าไปในส่วนของการประชุม แต่ว่าตอนนี้ไม่มี host อยู่ในห้องนะคะ ก็เลยเข้าห้องไม่ได้ แค่นี้เองค่ะ วิธีการโหลดแล้วก็เข้า Zoom ง่ายมากๆเลยนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ